ช่วงนี้ไฟในการเล่นเกมยากสงสัยมันกำลังปะทุ มันก็เลยต้องขอจัดเกม Souls-like อีกสักเกม และในวันนี้ก็คือเกมนี้ครับ Nioh เกมแนวแอคชั่นกึ่ง RPG ที่เคยเป็น Exclusive ให้กับ PlayStation ในช่วงปี 2017 และก็เป็นเกมที่ผมสัญญาว่าจะเอามารีวิวให้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำสักที นี่ถ้าเกิดไม่ได้ไฟในการเล่นเกมยากจาก Lies of P ก็คงไม่ได้ดูกันแน่ๆ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลีลาเกินไปหน่อย แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop สำหรับร้านนี้ทุกเดือนเขาจะมีโปรคอมพิวเตอร์เจ๋งๆ ราคาดีๆ ให้อุดหนุนกันเป็นประจำ หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ารีวิวเกมเก่า Nioh ที่ผมเพิ่งจะยอมหยิบมาทำมันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Nioh จะเป็นเรื่องราวของชายชาวอังกฤษนามว่าวิลเลียมอดัม ชายผู้ที่ได้ทำการหลบหนีออกมาจากคุกด้วยการช่วยเหลือจากผู้นามว่าเซียชา พร้อมกับมอบพลังอมตะที่จะฟื้นคืนชีพได้จนกว่าอายุขัยของวิลเลียมจะหมดลง จนเวลาในเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ผ่านไปถึง 2 ปี วิลเลียมก็ได้ทำการเดินเรือมายังดินแดนฝั่งตะวันออก แต่ว่าเขาดันซวยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เรือต้องอับปาง จนเขาต้องลงมาตั้งหลักที่ชายหาดของเกาะคุโรชิมา เพียงแต่สิ่งที่เขาเจอบนเกาะแห่งนี้ มันดันเต็มไปด้วยเหล่าทหารพร้อมรบ เหล่าซากศพมีชีวิต รวมไปถึงเหล่าภูตผีปีศาจที่อยากจะฆ่าวิลเลียมให้ได้เหลือเกิน กว่าจะรู้ตัววิลเลียมก็ได้มาอยู่กลางสนามรบแห่งนี้ไปซะแล้ว ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Nioh นั่นเอง ก็สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ ในตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจนำเสนอให้มันอยู่ในรูปแบบของวิดีโอเกม แต่ความจริงแล้วมันคือบทของภาพยนตร์ที่ชื่อว่าโอนิหรือว่าปีศาจที่เขาตั้งใจนำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เล่นเกมนี้เราจะรู้สึกว่าเรื่องราวมันดูเหมือนกับพวกซีรีส์หรือว่าหนังพีเรียด อันนั้นคือไม่ต้องแปลกใจครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันคือบทหนังไม่ใช่บทเกมนั่นเอง แต่ว่าคราวนี้มาพูดถึงกันสักหน่อยว่าแล้วเนื้อเรื่องมันสนุกไหมในเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงแง่ของความเป็นภาพยนตร์ ผมว่ามันก็สนุก แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของวิดีโอเกม ผมว่ามันก็ดูข้ามไปข้ามมาเกินไปหน่อย เช่นสมมติว่าเรื่องราวมันจะเล่าถึงเหตุการณ์ในส่วนหนึ่งที่กำลังน่าติดตามเลย แต่จู่ๆมันก็จะข้ามไปอีกเนื้อเรื่องหนึ่งโดยที่มีคนมาอธิบายเหตุการณ์ให้ ประมาณว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ ส่วนคนเล่นจะเข้าใจตามไปด้วยไหม อันนั้นผมไม่รู้ แต่เอาจริงๆมันก็สนุกดี มันเหมือนกับดูหนังเลยอะแค่มันยังไม่ค่อยต่อเนื่องซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่มันก็จะขยายจากเรื่องย่อที่ผมเล่าไปนั่นแหละครับ เช่นว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ภูตต่างๆที่เราได้เจอคืออะไร รวมไปถึงว่าเพราะอะไรมันถึงได้เกิดเหตุการณ์อสูรร้ายบุกบ้านบุกเมืองได้ขนาดนี้ ดังนั้นใครที่ชอบพวกเรื่องราวแบบสงครามเทพอสูรอะไรพวกเนี้ยคุณจะฟินเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็เจ๋งมากตรงที่เขาเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์มีบทมี cutscene ไม่เหมือนกับเกม Souls-like เกมอื่นที่มักจะทำเป็นบทสนทนาทื่อๆให้ผู้เล่นต้องไปตีความ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเกม Souls-like เกมหนึ่งที่ผมมองว่าเนื้อเรื่องเสพง่าย แล้วก็สนุกที่สุด เหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมแบบนี้ แต่ไม่ได้อยากเสพเนื้อเรื่องที่มันเข้าใจยากเกินไป แต่อันนี้ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องภาษา คือเกมนี้บทพูดมันจะสลับไปมาระหว่าง Japan และก็อิงฉากไหนที่วิลเลียมต้องพูดมันก็จะเป็นอิงส่วนฉากไหนที่ตัวละครชาวญี่ปุ่นพูดมันก็จะเป็นญี่ปุ่น ซึ่งมันก็สมจริงดี เพราะว่าในยุคนั้นคงจะมีคนญี่ปุ่นสักหยิบมือละมั้งที่พูดอิงได้ เพราะงั้นซับไตเติลมันช่วยได้เยอะครับ คือที่เห็นผมปิดซับเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเก่งฟังออกนะ แค่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วเขียนสรุปเนื้อเรื่องไปแล้ว รอบนี้อยากจะได้ภาพประกอบสวยๆ ก็เลยปิดซับทิ้งไปเลย ก็เล่นเอางงไปหลายฉากเหมือนกัน ต้องย้อนกลับไปดูว่าเขียนอะไรไป แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับเนื้อเรื่อง เรื่องราวมีที่มาที่ไปมีความลึกลับซับซ้อน แต่ก็เข้าใจได้ไม่ยาก เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะหาเกม Souls-like สักเกมที่เล่าเรื่องได้สนุก Nioh ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมแนะนำ มาดูกันต่อที่การนำเสนอ เรื่องแรกที่เขานำเสนอมาได้ดีและแปลกสำหรับเกม Souls ในยุคนั้น นั่นคือเกมนี้มันมีตัวละครหลัก คือไอ้เรื่องเนี่ยถ้าเกิดเป็นยุคนี้มันไม่แปลก แต่ถ้าเกิดเป็นตอนนั้นน่ะผมว่ามันแปลกดี เป็นเกม Souls แต่ไม่มีระบบแต่งหน้าแต่งตาได้ยังไง แต่ก็เพราะว่าเกมนี้มันคือเกมที่ตัวละครมีบทบาทมีเนื้อเรื่อง ดังนั้นเรื่องความเท่ของตัวละครเขาเลยได้นำเสนอมาแบบจัดเต็มให้เราเห็น อาจจะตลกไปบ้างที่ในบางครั้งใน cutscene ตัวละครเรามันจะเปลี่ยนชุดไปตามชุดที่เราใช้ แต่ก็นั่นแหละครับ คือชุดมันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบของนักดาบหรือซามูไร ยังไม่ใช่พวกแฟชั่นหรือว่าคอสเพย์ทำให้เกมดูไม่ขำ ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกมแรกเลยละมั้งของเกมแนวนี้ที่มีตัวละครให้คนได้อินกันแบบจริงๆ ถึงจะไม่ได้มีอะไรชวนอินหรือว่าน่าจดจำจนเป็นตำนาน แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็มีบทสมกับเป็นตัวเอกไม่ใช่แค่ some dude นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน พี่วิลเลียมแกเป็นนักเดินเรือไม่ใช่หรือทำไมถึงว่ายน้ำไม่เป็นวะตกน้ำทีลอยตุ๊บป่องเลย สงสัยจะกินผลปีศาจเข้าไป คราวนี้มาดูในส่วนของฉากและบรรยากาศกันบ้าง ถึงแม้ว่านี่จะคือเกม Souls-like และตัวเอกเป็นคนอังกฤษ แต่ในเมื่อผู้สร้างเขาเป็นบริษัทญี่ปุ่น แถมฉากในตัวเกมมันก็คือญี่ปุ่น ดังนั้นพวกบรรยากาศที่เราได้เจอ มันก็จะเป็นอะไรที่เราคุ้นเคย หากเราเล่นเกมญี่ปุ่นมาเยอะ ยกตัวอย่างเช่นพวกตัวละคร มันก็จะหล่อปิ๊งสวยว้าวกันเกินมนุษย์กันทุกตัว ตอนแรกผมยังคิดอยู่เลยว่าลายเส้นแบบเนี้ยมันคุ้นๆจังเลย พอไปดูค่ายที่ทำก็อ๋อโคเอะเทคโมผู้คุ้นเคยนี่เองสำหรับคนที่ไม่รู้จักผลงานของเขาก็อย่างเช่นพวก DOA ไม่ก็ Fatal Frame ซึ่งค่ายนี้ชอบทำตัวละครผู้หญิงให้สวยว้าวแบบนางแบบอยู่แล้ว ดังนั้น Nioh ก็เลยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์ในส่วนนั้นไปแบบเต็มๆ มันก็เลยทำให้เกม Souls ที่ควรจะมีสาวๆดูลึกลับสไตล์ตะวันตก กลายเป็นเกมที่มีแต่สาวสุดโมเอะโผล่เข้ามาแทน ใครที่ชอบก็คือชอบเลย มันดีต่อใจจริงๆ แล้วนอกจากนั้นในเรื่องฉากเขาก็จะนำเสนอออกมาในรูปแบบของวัฒนธรรมญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ วัด สุสาน ป่า หรือแม้แต่หมู่บ้าน หากใครเคยเล่นเกมพวกนินจาหรือซามูไรกันมาเยอะ คุณก็อาจจะคุ้นเคยกับฉากอะไรพวกนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าในเมื่อเกมนี้มันคือเกม Souls ดังนั้นพวกฉากเขาก็เลยแอบทำให้มันเชื่อมต่อกันแบบแนบเนียน ซึ่งมันก็แอบผสมผสานความเป็นแฟนตาซีแบบญี่ปุ่นเข้ามาในส่วนนี้ แต่ว่าน่าเสียดายที่ตัวเกมเขาอัดแต่ความเป็นญี่ปุ่นเข้ามาอย่างเดียวเท่านั้นเลย คือในฉากแรกอ่ะเขาอุตส่าห์เอาฉากที่ให้อารมณ์ความเป็นตะวันตกเข้ามาใส่แท้ๆ แต่พอผ่านฉากแรกไปปุ๊บเขาก็ทิ้งไปเลย น่าเสียดายจัง คือถ้าเกิดเขาเอาทั้งวัฒนธรรมของตะวันตกกับตะวันออกมารวมกันนะ ผมว่านี่จะเป็นเกมหนึ่งที่ดูเจ๋งไปเลย แต่ก็นั่นแหละผมเข้าใจได้ เพราะในเมื่อเขาชัดเจนแล้วว่าเราอยู่บนแผ่นดินญี่ปุ่น ดังนั้นการที่จะทำให้เกมมันมีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่น มันก็เลยดูเหมาะสม แต่ว่าทีนี้มาดูในส่วนของศัตรูกันบ้าง ศัตรูในเกมนี้ช่วงแรกเราจะได้เจอแค่พวกทหารตอกต่อย และพวกมันก็จะ step ความยากขึ้นจนไปถึงพวกระดับแม่ทัพ ต่อมาเราจะได้เจอพวกซากศพเดินได้ ซึ่งมันตายโคตรยาก แล้วก็จะรวมไปถึงพวกอสูรร้ายหรือว่าพวกปีศาจที่ทั้งโหดและก็น่ากลัว ที่แน่นอนว่าไอตัวพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูธรรมดาหรือว่าบอส มันก็เป็นพวกเรื่องเล่าที่อยู่ในตำนานของญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผมรู้สึกได้เลยว่าศัตรูพวกเนี้ยมันโหดจังเลย จนบางครั้งผมก็แอบคิดนะว่าศัตรูในเกมนี้มันแอบโหดที่สุดใน Souls-like หรือเปล่า คือพวกมันตีแรงแบบแรงมาก ถ้าเกิดเป็นพวกบอสหรือว่า mini boss ผมยังพอเข้าใจได้ แต่ว่านี่มันคือลูกกระจอกในฉากแรกนะเว้ย คือมึงจะมาตีแบบ2ทีเราตายเลยเหรอ อันนี้คือยังไม่นับพวกบอสอีกนะครับ แน่นอนว่า skill one hit kill โคตรเยอะ หลายๆตัวคือเจอหน้ากันไม่ถึง 5 วิก็ดับซะแล้ว โดนเปรี้ยงเดียวกลับบ้านเลย เองก็เวอร์ไป และที่มันโหดที่สุดเลยก็คือ ผมว่าน่าจะเป็นศัตรูประเภทปีศาจนี่แหละสำหรับไอ้พวกนี้มันจะมีทีเด็ดอย่างหนึ่ง คือมันจะชอบปล่อยออร่าเป็นเหมือนหมอกพิษในการโจมตี หากเราอยู่ในออร่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ stamina ของเราจะไม่ฟื้น ซึ่งในเกมเนี้ย stamina มันคืออะไรที่ค่อนข้างสำคัญ และคุณคิดดูว่าถ้าเกิดมันไม่ฟื้นน่ะเราจะเล่นยังไง ในเรื่องนี้เดี๋ยว gameplay ผมอธิบายให้ฟังอีกทีกันละกัน แต่บอกให้ฟังได้แค่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นแหละครับศัตรูประเภทปีศาจมันก็เลยน่ากลัว คิดเอาว่ามันทั้งตีแรงอึดแต่เราดันตอบโต้ได้ยาก แล้วเกมมันจะโหดแค่ไหน เพราะเอาจริงๆอ่ะผมเล่น Soulsborne และก็ Souls-like มาเยอะนะ แต่ไม่เคยเจอเกมไหนที่ขยัน one hit kill เท่ากับเกมนี้อีกแล้ว คือถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือ Souls-like ที่มอนโหดที่สุดผมก็ไม่เถียง เพียงแต่ว่าถึงแม้จะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเกมเนี้ยมอนโหดที่สุด แต่ในเรื่องความยากผมว่ามันก็ยังเป็นมิตร อย่างแรกเลยเกมนี้คือเกม Souls ที่มีแผนที่บอกทางเราแบบชัดเจนทำให้เราไม่ต้องมาพะวงหลงทางจนนานเกินไป อย่างที่ 2 ถึงแม้ว่ามอนมันจะโหด แต่วิลเลียมเองก็ใช่ย่อย เพราะว่าวิลเลียมเขาเป็นเหมือนนักดาบยอดฝีมือ ไม่ใช่ undead ง่อยๆทำให้พวกทักษะหรือ skill ที่เรามีมันก็ดูสมน้ำสมเนื้อ แล้วก็อีกอย่างถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ผมว่ามันแฟร์เวลาพลาดตายผมจะไม่เคยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเกมมันโกงว่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเราพลาดเองมองไม่ทันเองหลบไม่ทันเอง มันก็เลยทำให้เราอยากลองอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งจนกว่าจะผ่าน เพราะเมื่อกี้ใกล้จะผ่านอยู่แล้ว เทียบกับบางเกมแล้ว ผมว่ามันท้อใจนะ เวลาที่เราแพ้ แต่กับเกมนี้มันไม่ใช่ครับ มันยากก็จริง แต่มันยากแบบมีความหวัง ดังนั้นนี่จึงเป็นเกม Souls-like เกมหนึ่งเลย ที่นำเสนออะไรหลาย ๆ อย่างมาไม่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกท้อ เอาจริง ๆ ผมว่ามันเล่นได้ทุกคนนะเกมนี้แค่ต้องปรับตัวหรือวิธีเล่นกันสักหน่อย ถ้าเกิดปรับได้มันก็เป็นเกม Souls อีกเกมหนึ่งที่ผมว่าอาจจะเข้าถึงได้ไม่ยากนัก มาดูกันต่อที่ gameplay แน่นอนครับว่าอย่างที่บอกไปว่านี่มันคือเกม Souls-like ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องคำว่ายาก มันยากแน่นอน อันนี้ไม่ต้องห่วง เพียงแต่ผมรู้สึกว่าความยากในเกมนี้ที่เราต้องเจอ หาก skill play ของเราสูง เกมมันก็จะสนุกและก็ง่ายขึ้น ก็อย่างเช่นว่าในเกมนี้ stamina มันน้อยเหลือเกิน ถ้าจังหวะไหน stamina หมดเกลี้ยง เราก็จะอยู่ในสถานะอ่อนล้าและตกเป็นเป้านิ่ง ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถโดนการโจมตีแบบรุนแรงแบบทีเดียวกลับไปเกิดได้ง่ายๆ เพราะงั้นหากเราจะเข้าไปฟันรัวๆจน stamina ไม่เหลือไว้สำหรับการฉะหลบ หรือแม้แต่การตั้งการ์ดรับโดยไม่สลับมากลิ้งหลบบ้างเลย อันนั้นแหละครับชิบหายแน่ๆ ซึ่งระบบแบบเนี้ยทั้งเราและก็ศัตรูมีกันทั้งคู่ คล้ายๆกับ posture ในเซกิโร่เพียงแต่เกมเนี้ยถ้าเกิดมันหมดมันจะเจ็บหนักกว่าเยอะ แต่ว่าในเรื่องของ stamina ที่หมดลงอย่างรวดเร็ว มันก็สามารถแก้ทางได้หากเราเก่งมากพอ เพราะว่าในเกมนี้มีระบบที่เรียกว่าคิเป็นระบบที่จะให้เรากดปุ่มให้ตรงจังหวะในตอนที่โจมตีออกไปหมดชุด เพื่อที่จะทำให้ stamina ที่เสียไปสามารถฟื้นคืนกลับมาได้แบบฟรีๆ หากกดได้ดีกดได้คล่อง เราก็จะโจมตีได้อย่างต่อเนื่องจนแทบไม่ต้องหยุดพัก และคุณจำเรื่องออร่าของปีศาจที่ผมพูดในเรื่องการนำเสนอได้ใช่ไหม ที่มันจะทำให้ stamina เราไม่ฟื้นน่ะ ในเรื่องนั้นหากเรากดคิในจังหวะที่ยืนอยู่บนวงออร่าพอดี วงออร่ามันก็จะถูกทำลายและทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นกลับคืนมา ดังนั้นทักษะคิจึงเป็นทักษะหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นหากใครจะมาเริ่มเล่นเกมนี้ ผมก็แนะนำว่าในช่วง tutorial ให้คุณฝึกกดคิให้คล่องไว้ก่อนเลย หากทำได้คล่องปัญหาในเรื่อง stamina หมดจนตกเป็นเป้านิ่ง มันก็จะหมดไป คือจริงๆ stamina เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ เพราะอย่างการหลบยังไงเราก็ต้องใช้ stamina เพื่อหลบออกมา ที่เผลอๆมันจะใช้เยอะกว่าการเข้าไปรัวดาบซะอีก ซึ่งวิธีการหลบมันก็แปลกดีไม่เหมือนเกม Souls เกมอื่น อย่างตอนแรกผมก็งงๆอะว่าทำไม iframe มันสั้นจังเลย หลบอะไรก็ไม่เคยพ้นสักที โดยเฉพาะกับตอนสู้กับบอสตัวที่ 2 ผมยังหัวร้อนเลย เพราะมันจะมีท่าที่เราหลบไม่พ้นระยะค่อนข้างเยอะ แต่พอลองดูดีๆก็อ๋อ มันมีท่าหลบให้ 2 แบบนอกจากการหลบแบบปกติ อย่างแรกคือ double dodge หรือว่าการหลบติดต่อกัน 2 ครั้ง ถ้าเกิดกดมันจะเป็นการฉะหลบที่ไวขึ้น ส่วนอย่างที่ 2 ให้เราฟันก่อน 1 ครั้งแล้วค่อยกดหลบสำหรับอันนี้เกมจะให้เราเข้าสู่โหมด iframe แบบ 100% เพียงแต่ทั้ง 2 อันเนี้ยเป็นการหลบที่ใช้ stamina ค่อนข้างเยอะ คือแค่กดฟัน stamina ก็จะหมดแล้ว แล้วจะเหลืออะไรให้กดหลบอีก เพราะฉะนั้นการกดคีย์ให้คล่องมันจึงสำคัญยังไงล่ะครับ เราไม่ได้กดเพื่อแค่โจมตีต่อเนื่อง แต่บางครั้งก็ต้องกดเพื่อให้เหลือ stamina มากพอในการหลบแบบจริงจัง เห็นไหมครับว่า skill play มันสำคัญแค่ไหน ย้ำอีกครั้งเลยว่าถ้าเกิดอยากเล่นให้ผ่านก็ต้องกดให้คล่องเอาไว้ก่อน แล้วนอกจากคีกับการหลบแล้ว เรื่องอาวุธก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่านอกจากอาวุธชนิดต่างๆ ที่จะให้เราเลือกใส่ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นดาบ ดาบคู่ หอก ขวาน โซ่ หรืออะไรก็ตามที่ใช้เป็นอาวุธหลัก อาวุธพวกนี้นอกจากความคล่องตัวแล้วก็พลังที่แตกต่างกันแล้ว ในตัวเกมก็จะให้เราเลือกได้อีกด้วยว่าเราจะใช้มันด้วยสไตล์ไหน เช่นว่าหากถือแบบต่ำก็จะโจมตีได้อย่างว่องไวแต่ก็จะเบาลงหน่อย หากถือแบบปกติก็จะเน้นสมดุล เน้นความเร็วกลางๆ damage กลางๆ แต่ถ้าเกิดถือแบบสูงก็จะโจมตีได้อย่างรุนแรงแต่ว่าช้า ซึ่งเอาจริงๆแล้วระบบเนี่ยผมมองว่ามันเจ๋ง เพราะมันสามารถลบจุดอ่อนของอาวุธแต่ละชนิดได้เกือบ 100% เช่นสมมติว่าค้อนเนี่ยมันแรงมากแต่ว่ามันช้า ถ้าเกิดเราถือแบบต่ำเราก็จะโจมตีได้ไวขึ้น อาจจะไม่ได้ไวถึงขั้นเป็นดาบคู่ แต่มันก็ไวขึ้นแบบชัดเจน นั่นแหละครับ อิสระอย่างแรกของผู้เล่นที่กำหนดได้นอกจากชนิดของอาวุธ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็สามารถเปลี่ยนวิธีการจับได้แบบอิสระโดยการเลือกกดไม่กี่ปุ่ม และอีกอย่างการเลือกจับอาวุธให้ถูกต้อง มันก็จะดีต่อศัตรูที่ชอบตั้งการ์ดเพราะหากศัตรูมันบ้าป้องกัน แล้วเราไม่เก่งพอที่จะสวน เราก็ต้องมาสังเกตว่ามันถืออาวุธระดับไหน แล้วเราก็ต้องมาเลือกถือให้มันถูกต้อง ซึ่งมันจะทำให้เกมง่ายขึ้นเป็นกองเลย แล้วนอกจากนั้นทั้งอาวุธและของสวมใส่ มันก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน เช่น ดาบ 2 อันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ damage เท่ากัน แต่ใครจะรู้ล่ะว่าความสามารถเสริมของมันอาจจะแตกต่างกันเลยแบบชัดเจน เช่นแบบดาบ 2 อันหน้าตาแบบเดียวกัน แต่อันนึงมีการโจมตีแบบทะลวงการ์ดส่วนอีกอันบวกการโจมตีแบบธาตุซึ่งนั่นก็จะรวมไปถึงชุดสวมใส่ด้วยนะครับ บางชุดเกราะหนามาก แต่พลังเสริมไม่ได้เรื่องหรือไม่ถูกใจเอาซะเลย คือตอนแรกผมยอมรับว่าผมดูแค่น้ำหนักเอาแค่ไม่ให้เกิน 80% ก็พอ เพราะถ้าเกิดหนักกว่านั้นมันจะหลบไม่คล่อง แต่ที่เหลือก็คือจะเน้นพลังป้องกันเยอะๆเอาไว้ก่อน ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีผล เพราะหลายๆตัวมันก็ตีเราทีเดียวตายอยู่ดี เพราะงั้นแนะนำให้มาดูในเรื่องความสามารถของมันดีกว่า ซึ่งมันก็คล้ายๆกับอาวุธเลย เช่นชะลอพิษ กินยาแล้วเลือดเพิ่มเยอะขึ้น ไม่ก็ใช้ stamina น้อยลง เอาจริงๆผมว่าเรื่องความสามารถเนี่ยมีผลเยอะกว่าพลังป้องกันอีกนะ เพราะงั้นก่อนที่จะเข้าไปลุยก็เช็คอุปสรรคสักหน่อยว่าเรากำลังเจอกับอะไร แล้วเราก็เลือกใส่อันที่มันได้เปรียบที่สุดแล้วเกมมันก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าในด้านอาวุธเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนบ่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องของชนิด เพราะว่าในเกมนี้มันจะมี skill ให้เราเลือกอัพ skill พวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นวิธีการ combo ไม่ก็การออกท่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นการเพิ่มความสามารถของอาวุธ เพียงแต่ว่า skill มันจะแบ่งชนิดของอาวุธกันแบบชัดเจน อย่างผมเนี่ยผมถนัดดาบธรรมดาเพราะว่ามันสมดุล พวก skill ที่ผมอัพก็เลยจะเป็นสายดาบซะส่วนใหญ่ทำให้เวลาที่ผมเปลี่ยนไปเล่นหอกหรือว่าขวาน ผมจะทำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากการตีแบบธรรมดาแบบ basic แล้วก็ถ้าเกิดเลือกอาวุธชิ้นหนึ่งมาแล้ว ผมก็แนะนำให้เล่นอาวุธชิ้นนั้นไปเลยสักพัก เพราะว่าอาวุธทุกชิ้นมันจะมีค่าความชำนาญในตัวของมันเอง อารมณ์ประมาณเป็นค่า EXP ของอาวุธประมาณนั้น หากใช้นานความแรงมันก็จะมากขึ้น และความสามารถมันก็จะเยอะขึ้น ดังนั้นเปลี่ยนอาวุธให้แรงขึ้นอย่างเดียวมันไม่พอครับ เราต้องใช้มันให้นานด้วยประมาณหนึ่งอาวุธชิ้นนั้นมันถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้สูงสุด แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้อาวุธหรือว่าชุดมันแสดงพลังออกมาได้ดีที่สุด อันนี้เราก็สามารถเอาไปดัดแปลงเพิ่มได้ที่สาวนักตีดาบของเกม การดัดแปลงของอาวุธในเกมนี้ มันจะไม่ใช่แค่เพียงเอาไปตีบวกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เราสามารถเลือกถอดหรือว่าใส่ความสามารถเพิ่มเข้าไปได้ และนั่นก็จะรวมไปถึงเอาอาวุธหรือว่าเกราะทั้ง2ชิ้นมา match รวมกัน ถ้าเกิดมันเข้ากันได้ประสิทธิภาพมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ มันก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย แถมอาจจะแย่ลง ซึ่งในส่วนนี้ผมว่ามันแอบซับซ้อน หากใครทำไม่เป็นเรื่องไม่ถูก จากอาวุธสุดเทพมันก็อาจจะกลายเป็นของกากไปเลย แล้วอาวุธหรือว่าของสวมใส่พวกนี้จะหาได้จากที่ไหนบ้างล่ะ อย่างแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ เปิดตามกล่องที่อยู่ภายในฉาก อันนี้คือง่ายที่สุดแล้ว แล้วมันก็มักจะได้ของดี ส่วนอีกอัน อันนี้ต้องพึ่งดวงเอาสักหน่อย นั่นคือหวังจากการ drop คือถ้าเกิดเป็นพวกลูกกระจอก ผมว่าไม่ต้องหวังของเกลือทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นของที่ drop จากบอส อันนี้โอเค พอใช้ได้อยู่ แค่ถ้าแบบอยากจะให้มันได้ของที่ดีที่สุด อันนี้คุณต้องไปปลุกผีจากหลุมหรือที่เรียกว่า Bloody Grave หรือก็คือไอหลุมแดงๆที่ปรากฏอยู่ทั่วฉากนั่นแหละครับ เมื่อเราสำรวจหลุมพวกนี้ มันจะมี NPC โผล่มาตัวหนึ่งให้เราสู้ ซึ่งผมว่ามันเก่งเอาเรื่องเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่ที่ผมแนะนำให้สู้นั่นเป็นเพราะว่ามัน drop ของดี ทั้งอาวุธดีๆ เกราะดีๆ คือจะ drop จากไอตัวพวกนี้ทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากให้เกมมันเล่นง่ายเอาไว้ก่อน ก็แนะนำให้ฟาร์มจากหลุมพวกนี้เอาไว้เยอะๆ แต่ว่าก่อนที่จะมาฟาร์ม ผมแนะนำให้สำรวจทั่วแผนที่ซะก่อน เพื่อที่เราจะสามารถได้ตามหาภูตสำหรับการขอพร น้องจะหน้าตาเป็นตัวเขียวๆ น้องพวกนี้จะแอบซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆภายใน map ไม่ว่าจะเป็นกล่อง ซอกไม้หรือตามโขดหิน ถ้าเกิดตามตัวน้องเจอ น้องก็จะกลับมายังจุด checkpoint ซึ่งเราก็จะตามไปขอพรน้องได้เพื่อให้น้อง buff อัตราการ drop ให้เพิ่มขึ้น ซึ่งตัวน้องจะมีหลายชนิด ตัวนี้ buff การ drop อาวุธ ตัวนี้ drop ชุด ตัวนี้ drop เงิน อยากได้อันไหนเพิ่มก็ว่ากันไป ผมเห็นชาวต่างชาติเขาทำแบบเนี้ยมาถึงวิ่งหาน้องให้ครบก่อนเลย แล้วก็ไปขอพรเพื่อฟาร์มอาวุธดีๆมาใช้ทำให้การสู้กับบอสมันจะดูง่อยไปเลย เพราะเรามีของดี ดังนั้นเรื่องการฟาร์มอาวุธมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ ที่จะทำให้เราสู้กับบอสได้สบายขึ้น แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นการได้รับจาก quest คือในเกมเนี้ยมันจะแปลกกว่าเกม Souls เกมอื่นนิดหน่อย เพราะว่าการที่เราจะเข้ามาลุยในพื้นที่ต่างๆ ได้ อันนี้มันจะเป็นเหมือนการรับ quest แล้วก็เป็น quest ที่ยกเลิกระหว่างคันไม่ได้ หากยกเลิกสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดในพื้นที่ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก mini boss หรือว่าการเปิดประตู อันนี้หากเรายกเลิกเราก็ต้องทำใหม่ ซึ่งก่อนรับเราก็สามารถดูได้ว่า quest นั้นมีอะไรให้ทำบ้าง จะเป็น main quest หรือว่า side quest แล้วก็มีของตอบแทนอะไรที่เราอยากจะได้ไหม บางฉากอาจจะเป็นฉากเดิมๆที่เราเล่นไปแล้วแค่มันจะยากขึ้น อารมณ์คล้ายๆเล่น New Game Plus นั่นแหละครับ ฉากเดิมเป๊ะเลย บอสก็ตัวเดิม แค่มอนมันจะโหดขึ้น หรือไม่บางอันอาจจะเป็นฉากเดิมแต่เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ให้มาลองเล่น ซึ่งความสนุกผมว่าไม่ค่อยสนุกเลย สู้เอาเวลาไปเล่น main quest ซะดีกว่า เพียงแต่ว่าของตอบแทนมันก็ล่อใจเราเหลือเกิน เพราะบางอย่างมันก็หา drop ไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่ก็สู้เอาไปฟาร์มเอาจาก Bloody Grave ผมว่าสนุกมากกว่าจริงๆ ดังนั้นเรื่องฟาร์มของเนี่ยไม่มีบังคับครับ สะดวกใจหาด้วยวิธีไหนก็ไปเลยตามนั้น แล้วเรื่องต่อมาที่เป็นทางเลือกต่อการเล่นนั่นคือการเรียกภูตออกมาใช้งาน ประโยชน์ของภูตพวกนี้อย่างแรก ภูตพวกนี้จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปแต่ละชนิด ส่วนอย่างที่ 2 อันนี้ของเด็ดเลย นั่นคือเราสามารถเรียกภูตออกมาได้เพื่อใช้ในการ buff อาวุธในช่วงหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานี้จะเรียกว่าท่าไม้ตายก็ยังได้ เพราะว่าตอนที่อยู่ในสถานะนั้น อาวุธของเราจะมีธาตุที่เปลี่ยนแปลงไป และที่สำคัญในเวลานั้นระบบพลังชีวิตกับ stamina ของเราจะถูกยกเลิก หรือแปลได้ง่าย ๆ เลยก็คือ เราจะอยู่ในโหมดอมตะฟาดไม่ยั้ง ส่วนวิธีเรียกก็แสนง่าย แค่กดใช้ในตอนที่เกจของน้องชาร์จจนเต็ม ส่วนเกจก็แค่ไล่ตบมอนไปเรื่อยๆ ไม่ก็กดใช้ไอเทมเพื่อเพิ่มเกจ เพียงแต่ว่าหากโดนโจมตีสวนในขณะที่อยู่ในสถานะนี้ ระยะในการใช้ buff มันก็จะลดลง ยิ่งถ้าเกิดโดนท่าแรงๆเข้าไปแค่ครั้งเดียว มันอาจจะยกเลิก buff ไปเลยก็ได้ ซึ่งก็ต้องระวังหน่อย แล้วอีกอย่างเรื่องการตายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับภูต เพราะถ้าเกิดเราตาย soul ในร่างกายหรือที่เรียกว่าอมิตา มันก็จะปลิวออกกับร่างกายเราไปเลยคล้ายกับเกมอื่น ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมีโอกาสวิ่งกลับไปเก็บคืนมาได้ โดยที่ระหว่างทางห้ามตายซ้ำสอง เพียงแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในเกมนี้ นั่นคือหากเราพลาดตาย ภูตของเราที่ติดตั้งเอาไว้ น้องก็จะปลิวออกไปด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะต่อเราให้พลาดตายก่อนไปเก็บ น้องก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะน้องจะกลับมาหาเราเองหากเราตายซ้ำ เพียงแต่ในระหว่างที่น้องไม่อยู่ buff ที่เราได้มันก็จะลดลง รวมไปถึงในระหว่างที่น้องไม่อยู่ ค่าเกจจากการเรียกภูตที่จะได้จากการตีมอนเราก็จะไม่ได้รับ ซึ่งทางเลือกในการพาน้องกลับมามันจะมีอยู่ 3 ทาง ทางแรกคือวิ่งกลับไปเก็บในจุดที่เราตาย ทางเลือกนี้ดีที่สุด เพราะเราจะได้ทั้งภูตกับค่าเกจกลับมาแบบไม่เสียอมิตา ส่วนแบบที่ 2 นั่นคือยอมตายไปซะ อันนี้น้องจะกลับมาแต่ค่าอมิตามันก็จะหายไปเลย ส่วนอย่างที่ 3 จะคล้ายกับอันที่ 2 นั่นคือกลับไปที่จุด checkpoint เพื่อเรียกน้องกลับมาแบบอัตโนมัติ แลกกับค่าอมิตาที่จุดนั้นมันจะหายไปเลยตลอดกาล ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าภูตพวกนี้มันจำเป็นไหม บอกเลยว่ามากๆครับ เพราะในจังหวะที่บอสเสียหลักหรือว่าเราโดนรุม กันน้องเนี่ยแหละครับที่จะออกมาแก้สถานการณ์เพื่อทำให้เราได้เปรียบมากที่สุด ยิ่งถ้าเกิดธาตุของน้องมันเหมาะกับศัตรูนะ บอกเลยบอสก็บอสเหอะเลือดไหลทะลักเป็นน้ำก็เจอมาแล้ว แล้วก็นอกจากของเสริมพลังที่ผมว่าไปแล้ว พวกการสำรวจสิ่งรอบข้างมันก็มีผลต่อการเล่นค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างเช่นฉากนี้คือบอสมันแพ้ไฟ ถ้าเกิดเรามีอาวุธไฟหรือว่ายันสำหรับการ buff ไฟมันก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือในตอนนั้นผมไม่มีไง แล้วบอสคือโคตรอึดเลย ถ้าเกิดไม่ใช้ไฟก็ตีไม่เข้า แถมในการต่อสู้มันมีลูกน้องเข้ามาก่อกวนตลอด ตอนแรกผมจะด่าแล้ว เพราะมันไม่แฟร์เลย แต่พอสังเกตดีๆ เอ๊ะ ในจุดที่เราเอาอาวุธไปเคลือบไฟได้ ทำไมมันมีแค่จุดเดียวนะ ทั้งๆที่ในพื้นที่มันมีตั้ง 3 จุด แต่ทำไมจุดไฟได้แค่จุดเดียว พอนึกๆดูแล้วก็อ๋อ เพราะว่าในตอนก่อนจะสู้บอส เกมมันจะให้เราไปจุดคบเพลิงให้ครบทั้ง 3 จุด ซึ่งถ้าเกิดจุดครบ 3 จุด เราจะสามารถ buff ไฟให้กับอาวุธได้ถึง 3 ครั้ง รวมไปถึงลูกน้องที่มันโผล่มาก่อกวน มันก็จะลดลงไปตามไฟที่เราจุด จากนั้นเกมมันก็ง่ายขึ้นเป็นกองเลยครับ ตอนแรกก็งงจะให้จุดทำไมวะ ห้องบอสก็อยู่แค่นี้ นี่สินะที่เขาเรียกว่าสำรวจเพื่อให้เกมมันง่ายขึ้น หรืออย่างอันนี้ที่บอสจะเป็นบอสตะขาบยักษ์ ฉากนี้บอสโคตรง่อย ตีก็ไม่แรงแถมช้า แต่ปัญหาคือในฉากมันจะเต็มไปด้วยหมอกพิษที่จะคอยตอดเลือดเราไปทีละน้อย ตอนแรกผมรำคาญมาก คือไม่ได้ตายกับบอสนะ แต่ว่าตายเพราะพิษเนี่ยแหละ แค่พอสังเกตดีๆ มันจะเห็นเครื่องดูดพิษวางอยู่ใกล้ๆ นั่นก็แปลว่าหากเราดูดพิษออกไปก่อนที่จะเข้าไปบวก เกมมันก็จะเล่นได้สบายขึ้นแบบไม่ต้องมีข้อสงสัยนั่นแหละครับ พอเห็นแล้วใช่ไหมว่าหลายๆอย่างในเกมเนี่ยมันช่วยผู้เล่นค่อนข้างเยอะ หากเราเลือกใช้ดีๆ ยังไงผมว่ามันก็ไม่ใช่เกมที่ยากเกินไป เพียงแต่ยังไงเกมมันก็ยังยากหากเราเล่นแบบไม่ระวัง ต่อให้มีของช่วยเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เก่ง อ่านทางไม่เป็น จับจังหวะไม่คล่อง ยังไงเราก็เล่นไม่ไหว คือเกมมันเหมือนจะเป็นเกม Souls ที่ง่ายนะ แต่คุณเชื่อไหมว่ามีหลายคนที่เล่นเกมนี้ไม่จบกันมาแล้ว ก็พี่แก่เล่นใส่ท่า one hit kill ไว้กับบอสทุกตัวเลยอะแล้วใครเขาจะเล่นไหวกันคือถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือเกม Souls-like ที่ยากที่สุด ผมว่ามันก็ใช่ แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันง่ายที่สุด มันก็ใช่เหมือนกัน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วว่าเราจะเก่งในการใช้ประโยชน์จากของที่เขาให้มามากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดทำได้ดี ผมก็รับประกันเลยว่านี่น่าจะเป็นเกมที่โคตรสนุก มาดูกันต่อที่กราฟิกและ Performance สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าตอนแรกเกมนี้คือเกม Exclusive ของ PlayStation เป็น Exclusive ที่แปะบนหน้าแผ่นชัดเจนเลยว่ามันคือ Exclusive ดังนั้นในเรื่องประสิทธิภาพ หากใครที่เล่นบน PlayStation ก็ไม่ต้องกังวล เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นบนเครื่อง PlayStation 4 ธรรมดาหรือ Slim frame rate ส่วนมากที่ได้มันก็จะอยู่ในช่วง 60 โดยแทบไม่รู้สึกถึงความแกว่ง แต่ว่าภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นแค่เวอร์ชันเก่าจาก Play 4 เท่านั้น เพราะในตอนนี้หากใครที่เล่นบน Play 5 ผมแนะนำให้ซื้อบนเวอร์ชั่นใหม่ไปเลย เพราะแน่นอนว่าภาพมันจะสวยขึ้นคมขึ้น แล้วก็มี resolution ที่ดีขึ้น ดังนั้นใครที่มี Play 5 ก็แนะนำให้ซื้อเวอร์ชันใหม่ไปเลย อันนี้น่าจะคุ้มที่สุด และสำหรับเวอร์ชัน PC ล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็สำหรับเวอร์ชัน PC ก็ยังคงเป็นอีกเกมที่ port มาลงได้ดีจนแทบไม่เจอปัญหา การ์ดจอประมาณ 1050 Ti หรือว่า 1060 ก็สามารถปรับสุดเล่นได้แบบฟินๆ แถมทั้งบั๊กทั้งเกมล่ม หรืออะไรก็ตามที่ชวนปวดหัว เกมนี้ผมไม่เจอเลยสักอย่าง เอาจริงๆเลยนะ คือไม่อยากจะพูดอะแต่ต้องยอมรับเลยว่าในเรื่องประสิทธิภาพมันดีกว่าเกม Souls แท้บางเกมซะอีก ภาพมันอาจจะไม่ได้สวยมาก เพราะยังไงมันก็คือเกมเก่าจากปี 2017 ที่ใช้ Soft Engine ของตัวเอง แต่ในเรื่องประสิทธิภาพบอกเลยว่าเต็ม 10 เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่า PC คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆ 100% สรุปแล้วสำหรับผม Nioh ก็ถือว่าเป็นเกม Souls-like ที่ดีมากเกมหนึ่งเลย ข้อดีของมันคือมันเป็นเกมที่มีตัวช่วยเยอะ แม้ว่าศัตรูจะโหดไปหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ยากจนไม่แฟร์ แต่ข้อเสียของมันคือระบบมันแอบซับซ้อน คือพวกค่าต่างๆของอาวุธชุดเกราะแล้วก็ภูตอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างเยอะไปหน่อย ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าถ้าเกิดไม่สนใจเลย มันก็เล่นได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่มันจะยากขึ้นนะ ยิ่งถ้าเกิดใครที่เล่นแบบลงดัน 999 ชั้น แล้วไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย มันก็จะยากแบบไม่มีเหตุผล ดังนั้นข้อเสียของมันคือความซับซ้อนนั่นเองครับ เป็นความซับซ้อนที่ดูเยอะเกินไปหน่อย แต่ยังไงผมก็ยืนยันว่าทุกคนน่าจะพอเล่นได้ ยิ่งใครที่ผ่าน Lies of P มาด้วยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเกมนี้มันโคตรแฟร์เลย ดังนั้นใครที่เป็นสายนี้แล้วไม่เคยเล่น ผมก็แนะนำว่าให้คุณไปลองเล่นกันดู แล้วสำหรับคนที่เคยเล่น Nioh กันมาก่อนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่หัวร้อนแบบสนุกกำลังดี ไม่น่าดองเอาไว้เลย รู้งี้เอามาทำให้ดูกันตั้งนานไปแล้ว ส่วนใครที่รอ Nioh 2เนี่ยรอแป๊บ เกมนี้แหละครับ พร้อมเล่นแล้ว แต่ว่าขอแวะไปทำเกมง่ายๆเพื่อผ่อนคลายสักหน่อย แถมเกมออกใหม่ที่ผมอยากเล่นมันก็ใกล้เข้ามาซะแล้วด้วย ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ มีทั้ง Souls-like และก็เกมอื่นที่ผมอยากจะเอามานำเสนอทุกคนอีกเพียบแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ